ครับสวัสดีครับพอดีกำลังสอนอยู่พอดีนะฮะ สอนใน
ค่ะ
TFEX เนี่ยนะครับสอนอยู่นะฮะแต่สอนชั่วคราวนะครับ
อ๋อ เราเอาแทงขึ้นหรือแทงลงเลยจ๊ะ
คือสอนหลักการทั่วไปอยู่นะฮะ
ค่ะ
คือถ้าเราลองมาเมื่อวานวันนี้เราปิดนะฮะ
ค่ะ
แล้วเรารอนะครับรอที่มันเบรกนะครับ994แล้วเราจะเข้าไปลองอีกทีนึงนะครับ
อ๋อเหรอปิดเอาแค่50จุดพอใช่ไหม
ใช่ ใช่แต่ตอนเนี้ย
โอ้โหแกได้ 50
เราลองมาเราปิดแล้วเราเลิกนะฮะ
อืม
แล้วเรานั่งดูมันนะครับ
อืมอ๋อเลิกละ
ถ้ามันผ่าน 994นะครับ วันจันทร์มันผ่าน994หรือ1,000เราเข้าไปลองเราไม่สนใจนะครับ
อ๋อคอยเข้าไปเถอะ
เราเล่น short ใหญ่นะฮะ
อ๋อโอ้โห
short เล็กเราไม่เล่นนะครับ
โอ้ยแหลมเลยนะเนี่ย
ใช่วันนี้ future ขอปิดแค่982นะครับ
982 ค่ะ
ครับแล้วก็ต้องปิดให้ได้นะครับ ตอนนี้ทำอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ11447ค่ะ
1448.07นะฮะตอนนี้ใช่ไหมครับ
ขอ ขอปิดใช่ไหมคะ
เราขอจุด26นะฮะ26 26
1448.26เอาเลข26เลขโอ้ยยังกับแทงหวยเลย
ให้ 6 ตอนนี้69อยู่69อยู่
ค่ะ
ก็คิดว่าคงปิดได้คราวนี้เนี่ยเราก็สรุปเลยว่าปิดได้แล้ว
<laughs> ค่ะ
คือนักเทคนิคเนี่ยไม่ใช่นักคณิตศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
คือมันบอกแล้วว่ามันชนะ
ค่ะ
เพราะตอนปิดตลาดคุณจะถล่มมายังไงให้มันปิดลงไปต่ำ 1,440 เนี่ยนะครับมันก็ถือว่าทั้งวันเนี่ยเอเวอเรสมันอยู่ที่
ค่ะ
1448.26 แล้ว
อ๋อเฉลี่ยนะฮะ
ใช่เพราะนั้นคุณจะไปสร้างตัวเลขยังไงคือฝั่งที่ไม่อยากให้หุ้นขึ้นเนี่ยนะครับจะกดยังไงก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเพราะตัวเลขตัวนี้สำคัญนะครับ 1448.26 เนี่ยนะครับ คือถ้าต่ำกว่าเนี่ยจะไม่ดีถูกไหมครับจะมีเรื่องจิตวิทยาทำให้คนขายหุ้นวันจันทร์นะครับ แต่ถ้าเราดูจริงๆในภาพรวมก็คือว่ามันปิดไปแล้วมันปิดได้แล้วนะฮะเพราะนั้นเราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ
อ๋อ อืม อืมอืม
เดี๋ยวอาจจะมีคนขนหุ้นลงมาขายแล้วให้มันลงไปปิด9 4 1 1 4 1 1 4 4 0อะไรเนี่ยนะครับ ก็ช่างมันนะครับ
อืมเดี๋ยวเจอปอบ
ไม่ต้องไปสนใจ
4 โมงเย็นเนี้ย <laughs>
อะไรก็ได้มันจะทำก็ช่างมันเราไม่ต้องไปสนใจถือว่าในตัวแทนของ4 ชั่วโมงที่เทรดมาเนี่ย เซ็ตมันวนเวียนอยู่แถวนี้ถูกไหมครับ1449 1454มันอยู่แถวเนี้ยแสดงว่ามันปิดได้ละนะครับ
ค่ะอืม
ก็ถือว่าฝั่งซื้อชนะก็สรุปว่าวันจันทร์ขึ้นต่อนะครับ
ค่ะ
แต่ future เนี่ยนะครับไม่จำเป็น นะครับ
ค่ะ
future เราคือเราได้มาแล้ว short หนึ่ง20 30 จุดเราพอเราเลิก
50เมื่อวาน
แล้วครับ
อืม
แล้วเรารอ long ถ้าผ่าน994
ค่ะ อืม
ผ่าน994วันไหนอ่ะวันจันทร์ก็ได้วันไหนก็ได้ผ่านวันไหนเรา
อืมอืม
long นะฮะ
อืมเอาช็อตใหญ่ๆเนาะ
ตอนนี้เราเล่นแค่สัญญาณหนึ่งนะครับ
ค่ะ
เด้งกับ short ลงมากับ long นะครับไม่เอากลับบ้าน
อืมค่ะ ค่ะไม่เอากลับบ้านค่ะหลายหลายท่านอยู่หัวหินเชียงใหม่เชียงรายรับทราบทีเฟกนะมีหลายท่านโทรมา
อยู่ที่ไหนก็ได้หมดนะฮะใน
ค่ะ
ตอนนี้สอนอยู่นะครับแล้วก็มีสอนแต่สอนแบบ basic นะฮะ
ค่ะ
ทั่วไปก่อนสอนหลักการสอนอะไรทั้งหมดนะครับ
แล้วสอนวันที่ 27
แต่ใน ที่สอนที่มันจะสอนเทคนิคเลยสอนแบบเทคนิคเลยนะฮะ
เทคนิคเกรดเลยนะ 17 สิงหาคมนี้นะคะ
เทคนิค อะไรใช่ ใช่นะ
สิงหาคมเร็วๆนี้
ก็ลองไปเรียนดูแล้วกัน ไม่ต้องโฆษณาเยอะผมว่ามันต้องเต็มนะครับ
ค่ะ ดูแกไม่สมัครตัวเลยนะ
เพราะ ว่าค่าใช้จ่ายที่ม่อนกระซิบมามันแบบว่า มันถูกกว่าที่เขาขาดทุนน่ะ
อืมใช่ใช่
คือบางคนขาดทุนไป500,000เนี่ยแล้วก็มันแค่แบบ 0.00 ของที่เขาขาดทุนน่ะค่าเรียนน่ะมันถูกมากอ่ะฮะ
อืมอืมใช่
แล้วมันจะทำให้เขาเอาเงิน500,000คืนน่ะผมว่าใครก็มานะฮะ
ขอเอาคืนแค่นั้นแหละพี่เอ
ใช่ขอเช็ค้ชื่อด้วยนะครับม่อนนะครับไม่รับ
ย
marketing นะครับ
ค่ะ
คนที่เป็น marketing เป็น trader อยู่ที่อื่นนะครับเช็คชื่อด้วยขอดูบัตรประชาชนนะฮะ
ว้าย
ขอชื่อแล้วก็ผมจะเช็คเข้าไปในระบบนะครับว่าเขาอยู่โบรกไหนนะฮะอันนี้ผมไม่รับนะฮะ
ค่ะ อ๋อค่ะจะสอนนักลงทุนที่
ผมจะช่วยเฉพาะแมงเม่านะฮะเพราะพวกนั้นเป็นฝั่งตรงข้ามกับแมงเม่า
อ๋อ ค่ะค่ะ
ผมไม่ช่วยนะฮะ
โอ้ยม่อนก็เมาตัวหนึ่งเหมือนกัน
ต้องไปเรียนกันเอง คือคนเนี่ยผมเลือกเลยว่าต้องเป็นนักลงทุน
ค่ะ
ไม่ใช่ฝั่งโบรกเกอร์นะฮะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็น marketing อย่างไหนจะมาเรียนวิชากับผมอันนี้ผมไม่สอนนะครับ
อืม
ผมจะสอนเฉพาะ marketing ผมเท่านั้นนะครับ
เพราะฟิวเจอร์เป็นเรื่องที่ยากนะคะ
เป็นเรื่องของ zero sum game นะฮะเป็นเรื่องของคนสองฝั่งที่ต่อสู้กัน
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะพี่
เพราะมันจะผลเนี่ยคือคุณเสียผมได้เนี่ย
ค่ะ
นะครับแต่อันเนี้ยก็คือจะช่วยครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็
ค่ะ
ไม่รู้ว่าจะเปิดสอนอีกไหมนะครับ
อ๋อค่ะค่ะได้ค่ะพี่
อาจจะไม่เปิดอีก
เต็มแล้วก็จบแล้วจบเลยเนาะอืมสำหรับท่าน
อาจจะจบรอบนี้แล้วก็อาจจะติดตามผลนิดนึงว่าตกลงไปทำแล้วเป็นไง
ค่ะพี่
นะครับ
เดี๋ยวจะเปิด Facebook เฉพาะกลุ่มของพี่รุ่นนี้เลยเฉพาะเฉ
ใช่นะครับส่วนตลาดหุ้นก็ไม่มีอะไรเราคาดการณ์ว่าวันจันทร์จะขึ้นต่อนะฮะ
ค่ะค่ะ
ขึ้นต่อไปก็ 1,471 ถ้าปิดเหนือได้ก็ 1,400 1,500 นะฮะ
อืมโห50 จุดเลยเหรอ
นะครับ ก็ปิดให้ได้1471ก่อนนะฮะ
โอ้จ้าบจ้าบ
ถ้าเราดูจากภาพของการ rebound วันนี้เป็นวันที่2ถ้าปิดบวกนะครับ
ค่ะ
แล้วก็วันจันทร์บวกวัน3วันเนี่ยอันนี้ก็เริ่มมั่นใจนะครับว่าไปได้
ค่ะ
future ก็จะประมาณ 1,018 กับ 1,040 นะฮะตัว U นะฮะ นะครับ
อืมโหแรงแรง
ส่วนหุ้นรายตัวผมไม่ได้เห็นภาพนะครับแต่ผมคิดว่าก็คงเป็นกลับมาเหลืองๆอะไรกันหรือเปล่านะฮะแบงก์กรุงเทพ
อินเขียวไทยพาณิชย์เขียวแต่ว่าแบงค์เทพแดง202ค่ะ
มาก็ดีนะดีกว่าเมื่อเช้าที่ลงไปต่ำกว่านั้นอีก
200 ไม่มีใครได้แค่100หุ้นเองนะ
ส่วน
มันให้ 201ค่ะ
สื่อสาร ใช่ใช่เพราะฉะนั้น วันจันทร์แบงก์กรุงเทพมันก็ขึ้นต่อนะฮะแนวต้านอยู่ที่210นะครับ
อ๋อก็ได้สัก8 บาท5 บาท
เรามาจาก108 190ไม่ใช่ เราซื้อแบงก์เทพกันจาก190ใช่ไหมครับ
อ๋อ ไม่พวกมันเข้าวันเนี้ย201 200
อ๋อมันชอบมาเข้าข้างบนนะชอบเป็นแมงเม่านะ
ว้าย เอาคำเล็กๆได้เปล่าขี้เกียจเสี่ยงอะเอาแค่210เอา5 บาทพอ
210ก็เดี๋ยวก็เขาให้นะฮะเจ้าให้เขาไปด้วยนะครับเพราะว่าเขาเป็น
เนาะ คุณม้อยเอาไป 5 บาทให้แก
เดี๋ยววันจันทร์แจกให้นะครับ
อืม
เขาซื้อ2 วันแล้วกันวันอังคารแล้วกันนะครับ
ค่ะจ่ายให้คืนนะเอา5 บาท6 บาท
ได้นะครับ
ไม่เอาเยอะหรอก
เจ้าเนี่ยถ้าเก่งนะขอเลย 1448.26พอดีเป๊ะนะ
เดี๋ยวจดไว้ก่อนเดี๋ยวเจ้าจำไม่ได้
เจ้าจำไม่ได้นะครับ.26 นะ.26 เป๊ะเลยนะ
1448.26 อืม
อย่าให้ผิดพลาดนะ
เป๊ะเลยแทงหวยใต้ดินเลยแหละ อืม
ถ้าทำได้.26เนี่ยเยี่ยมเลย
อืม
1448.26เป๊ะเลยนะ
อืมอืม
เอา.27ก็ได้นะจะได้ชนะนิดนึง
ได้แทงหวยหุ้นเลยดีกว่า
.26 เสมอนะครับ
ค่ะ.26เสมอนะคะ
ก็ไป เสาร์อาทิตย์ก็ไปพักผ่อนแล้วกันนะฮะ
เดี๋ยวทองคือนี่ทอง
pattern ของมันก็คือว่า
ค่ะ
ถ้า future มันผ่าน 994 เนี่ยมันจะ confirm การขึ้นของตลาดหุ้นนะครับ
ค่ะค่ะเป็นตัวเลขที่ confirm
ถ้าวันจันทร์เห็น 994 แล้วเนี่ยมัน
ค่ะแต่ถ้าไม่
จะ confirm
confirm คือมันก็ตกถูกไหมฮะ
ใช่ใช่มันก็จะลงมานะครับแล้วมันก็จะมี 930 ถ้าไม่หลุด 930 ก็ยังมีความหวังอยู่นะครับ
มาเอาขาลงด้วยพี่อย่าเอาแต่ขาขึ้น
แต่ถ้าหลุด 930 เนี่ยก็เริ่มแพ้เลยนะครับ
กรณีถ้าหากวันจันทร์ไม่ขึ้นนะคะ ถ้ามันจะลง
ถ้าวันจันทร์ไม่ขึ้นมันก็มียืนกับลงนะสองอย่าง
แล้วมันจะลงไปไหนเผื่อแทงลง
ทีนี้เราไม่รู้นะครับแต่ pattern ตอนนี้วันนี้ volume drop ถูกไหมครับ
ค่ะ
เมื่อวาน volume break เป็น breakaway วันนี้ volume drop ก็ถูกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันจันทร์อังคารอะไรก็ขึ้นไปแบบว่าผมว่าวันสูงสุดมันวันที่19นะ
19 กรกฎาคมนะคะ
วันที่19เป็นวันที่จบขึ้นบี
วันธงชัยป่ะ
วันที่19เนี่ยจดไว้
ค่ะกรกฎาคม
ถ้าเปิดมาชิงขายเลยวันที่19
ชิงขาย
จะชิงขายทุกคนนะครับ
ค่ะ
ชิงขายเลย
อืมค่ะ
นะครับเฉพาะหุ้นที่ซื้อมาวันที่19ชิงขายนะครับ
ค่ะ ได้ค่ะแล้วทองจะเล่นทองคืนนี้ค่ะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
เพราะพี่นิพนธ์ทองท่าทางได้หลายดอกเหมือนกัน
ดูทองนิดนึงนะครับผมว่ามันแถวๆเดิมไหมค่าเงินดอลลาร์ก็ลงมาแล้วเริ่มนิ่งๆนะครับ ถ้าลงไปอีกก็น่าเกลียดนะครับผมว่าทองไม่ผมว่าไม่ขึ้นแล้วนะครับเป็นกรอบละ1240กับ1280 นะครับ
เออมันย่อมา10 เหรียญนะ
ใช่มันย่อนะครับแล้วก็แต่พอย่อมาค่าเงินบาทอ่อนเห็นไหมครับ
อ๋อทองมันก็ไม่ขยับทองบาท
ก็ไม่ได้อะไรอีก ก็เห็นอีกก็เป็น00นะฮะ
อืม
ก็ไม่ต้องเล่นแล้วกันนะครับ
ทองไม่ต้องเล่นนะคะ
ไม่ต้องเล่นดีกว่านะครับ
ค่ะรอช็อตใหญ่ไปเลย
ครับผม
อ่า
โอเคนะครับคุณม่อนเดี๋ยวสอนไม่จบนะฮะ
ได้เชิญค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ